คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรู้ทันป้องกันได้
ในช่วงของรู้ทันป้องกันได้นะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวของกรมอนามัยค่ะก็แนะนะคะว่าวันมาฆบูชาศาสนสถานต้องคุมเข้ม covid free setting ซึ่งตอนนี้ประเมินผ่านไปแล้ว 2,797 แห่งนะคะนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยก็บอกนะคะว่าในวันมาฆบูชาในวันพรุ่งนี้เนี่ยคาดว่านะจะมีประชาชนเข้าวัดทำบุญเวียนเทียนเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ขอให้อยู่แต่ในบ้านเนาะช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาแต่ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆมากขึ้นนะคะก็คาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากที่จะเข้าวัดทำบุญนะคะเข้าพิธีเวียนเทียนนะคะดังนั้นก็ขอความร่วมมือศาสนสถานต่างๆนะคะได้ประเมินตนเองผ่านแพลตฟอร์มไทย Stop COVID 2 Plus ด้วยหลักของ COVID Free Setting นะคะ การประเมินสถานที่ของเราเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยมาตรการใน3ด้านก็คือมาตรการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะมาตรการสำหรับผู้นำทางศาสนาผู้ประกอบพิธีกรรมแล้วก็เจ้าหน้าที่มาตรการสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีกรรมทางศาสนาค่ะนะประกอบไปด้วย3อย่างนี้ มีศาสนสถานที่ได้ประเมินตัวเองแล้วนะคะจำนวน 2,997 แห่งซึ่งในจำนวนนี้ผ่านเกณฑ์ 2,797 แห่งนะคะคิดเป็นร้อยละ 93.30 ซึ่งการจัดงานวันมาฆบูชาค่ะก็จะต้องมีจุดคัดกรองผู้ที่เข้ามาใช้บริการกำหนดระยะห่างระหว่างบุคคล ในกลุ่มเปราะบางที่มีความเสี่ยงสูงไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก นะคนตั้งครรภ์ผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัว ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปที่วัดนะคะ ให้หลีกเลี่ยงการไปทำบุญที่วัดก็แนะนำว่าควรที่จะทำบุญผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะที่สามารถทำบุญผ่าน QR Code แล้วก็เปลี่ยนเป็นการเวียนเทียนออนไลน์แทนได้นะคะก็เป็นการสั่งสมบุญสร้างความสุขทางใจได้เช่นเดียวกันเพราะว่า คนที่เป็นกลุ่มเปราะบางมีความเสี่ยงสูงทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าติดโควิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงมากกว่าคนที่แข็งแรงปกตินะคะถึงตอนนี้เราได้รับวัคซีนกันเกิน 70% แล้วใช่ไหมคะก็มีการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แต่ว่าเรื่องของ ไม่ใช่วัคซีนสิเรื่องของสายพันธุ์ของโควิดเนี่ยที่ตอนนี้มันส่วนใหญ่จะเป็นโอมิครอนถูกไหมคะมันก็ทำให้เราเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ตัวนะว่าเราเนี่ยติดหรือยังเพราะว่าอาการมันไม่ค่อยแสดงเยอะนะคะอาการก็เหมือนเป็นหวัดทั่วๆไปนะคะบางทีเนี่ยอาจจะเผลอก็ได้นะคะอาจจะเผลอทางเรื่องของหน้ากากอาจจะไม่มิดชิดนะคะเรื่องของการเว้นระยะห่างอันนี้เห็นเยอะที่ว่าเราก็ ลืมกันไปเหมือนกันนะคะบางทีคนเยอะๆแต่ก็เข้าไปรุมกันเข้าไปออกันอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของมาตรการป้องกันตัวเองอะค่ะอย่างที่เราบอกกันไปว่าหน้ากากเราก็ต้องสวมไว้ตลอดเวลาเวลาอยู่นอกบ้านนะคะเวลาไปเจอผู้คนมากมายทั้งเรื่องของเว้นระยะห่างการล้างมือบ่อยๆการตรวจวัดอุณหภูมินะคะการ เช็คตัวเองนะคะด้วยการตรวจ ATK ถ้าเกิดว่าเราไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆหรือมีความเสี่ยงหรือเราไปสัมผัสกับผู้ มีความเสี่ยงสูงมาหรือว่าคนที่เขาติดเชื้อ ตรงนี้ก็จะต้อง คัดกรองตัวเองในเบื้องต้นนะคะตรวจคัดกรองตัวเองในเบื้องต้นโดยใช้ชุดตรวจ ATK เนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดว่าตรวจแล้วผลเป็นบวกนะคะก็ให้ไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเป็นในจังหวัดตรังเนี่ยก็จะไปได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลต่างๆนะคะเขาก็สามารถตรวจให้ได้ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วผลเป็นบวกยืนยันว่าติดเชื้อเนี่ยนะคะก็จะได้เข้ารับการรักษาได้อย่างทันทีนะคะอันนี้ก็นำมาฝากกันเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยเนาะเป็นวันมาฆบูชาหลายๆคนก็อยากจะไปทำบุญกันใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวหรือว่าอยู่ในกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะคะแนะนำว่าควรที่จะทำบุญออนไลน์ดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็สามารถไปทำบุญที่วัดได้แต่ว่าคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ